อุปกรณ์ที่เราต้องมีในการแคมปิ้งก็คือ หนึ่ง แมว อุ้ยอุ้ยไม่ใช่มากัดกัน สอง ห้องน้ำแมว และนี่ห้องน้ำคน สาม แหล่งความบันเทิงลำโพง Everse สิบสอง ลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วที่มีแอมป์และแบตเตอรี่ในตัว สามารถที่จ่ายไฟเลี้ยงไมค์ลอย ทั้งแบบมือถือและแบบ belt pack หรือ body pack ได้ Everse สิบสอง ควบคุมและสั่งการผ่านแอป อี วี Quick Smart Mobile อี คิว Ducker Compressor และ Effect อีก สามสิบ แบบ น้ำหนักเบาเพียง สิบสี่จุดหนึ่งหก กิโลกรัม ใช้งานได้สูงสุด สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่อง วางแหงนแบบ kickback ก็ได้ วางเป็นมอนิเตอร์ หรือจะเสียบขาตั้ง ก็ได้เช่นกัน สามารถใช้งานได้ง่ายๆ ให้คุณใช้งานได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตาม